นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลสตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองด้วยเสียงเกล้า ขอกราบพระเถระในการกล่าวธรรมกล่าววินัย และขอเจริญพรมายังญาติโยมผู้ใฝ่ในบุญทุกท่าน ขออนุโมทนาในกุศลเจตนาที่โยมมีจิตศรัทธานะได้ขวนขวายกุศลในฐานะต่างๆมีการถวายทานฟังธรรมเป็นต้นนั่งตามสบายโยม ก็ห่างหายไปจาก การแสดงธรรมหลายสัปดาห์ทีเดียว ติดธุระนะ ทีนี้เรามาฟังธรรมในหมวดหัวข้อธรรมะวันนี้ชื่อว่าสิริกับกาลกณี สิรินะถ้าสิริก็แปลว่า มงคลให้ง่ายๆนะก็ความเป็นสิริมงคลมันจะใช้ควบคู่กันใช่ไหมสิริมงคลวันนี้เป็นวันสิริมงคลฤกษ์งามยามดีแล้วก็กาลกรณีหรือเราจะเรียกว่ากาลกินีก็ได้ นะตามศัพท์ที่เราคุ้นเคยเราจะเรียกว่ากาลกินีจะหมายถึงอะไรล่ะกาลกินี ก็ความชั่วอัปมงคล เพราะฉะนั้นวันนี้ก็เลยจะพูดถึงธรรมะ ที่เป็นฝักฝ่ายตรงกันข้ามกันก็คือสิริมงคล แล้วก็กาลกินีอัปมงคล นะทีนี้ในหัวข้อนี้เนี่ยสิริกับกาลกินีเนี่ยเป็นชื่อของ เทวดาเป็นเทพธิดา เราลองมาดูเรื่องในอดีตนะเป็นเรื่องในครั้งที่ พระสัมมาสัมพุทธเจ้ายังบำเพ็ญบารมีอยู่เป็นพระโพธิสัตว์ ครั้งนั้นเนี่ยพระเจ้าพรหมทัตของราชสมบัติอยู่ใน นครพาราณสีส่วนพระโพธิสัตว์เป็นเศรษฐี ก็เป็นเศรษฐีที่ไม่ธรรมดาทีเดียวนะเพราะว่าพระองค์พระโพธิสัตว์เนี่ยได้ถวายทานรักษาศีลรักษาอุโบสถ อยู่เป็นประจำไม่ขาดสายเลยแสดงว่ามีศีลดีมั่นคง ไม่เพียงแต่แค่พระโพธิสัตว์รักษาศีลเท่านั้นคนรอบข้างของพระโพธิสัตว์มีภรรยาเป็นต้น นะคนรับใช้ต่างๆบุตรธิดา ทั้งหมดของพระโพธิสัตว์ก็ต่างรักษาศีลห้าด้วยกันทั้งสิ้น แม้แต่ผู้ที่เป็นทาสและกรรมกรทั้งหลายก็พากันรักษาศีลเหมือนกัน เนี่ยจะสังเกตได้ว่าคนที่มีทาสหรือมีอุปนิสัยอย่างเดียวกันใกล้เคียงกันก็จะอยู่ด้วยกัน อย่างโจรเนี่ยเขาจะไปอยู่กับตำรวจไหม <laughs> คงไม่นะเนาะ โจรคงไม่อยากจะมีความยินดีอยากจะไปอยู่ใกล้ตำรวจโจรก็ต้องอยู่กับโจรอยู่กับกลุ่มโจรกลุ่มกองโจร ตำรวจก็ต้องอยากจะอยู่กับตำรวจคงไม่อยากตำรวจจะไป อยู่กับโจรหรอกนะ เพราะฉะนั้น คนดีก็อยากจะอยู่กับคนดีบุคคลผู้ที่มีศีลก็ยินดีที่ จะมีศีล อยู่กับผู้ที่มีศีล ก็อย่างเช่นโยมปัจจุบันนี้ทำไมถึงมานั่งร่วมกันอยู่ที่หอฉันได้ ก็เพราะว่าต้องมีอุปนิสัยในการที่ยินดีในการฟังธรรม เพราะบางคนขึ้นมาแต่ก็ไม่ฟังธรรมก็มีนะก็ถวายทานแล้วก็ไปเดินเล่นอย่างอื่น นะก็แล้วแต่เพราะฉะนั้นอุปนิสัย ที่มีลักษณะคล้ายกันท่านจึงเรียกว่าธาตุในที่นี้นะไม่ ลักษณะ ที่เหมือนกันก็ทำให้บุคคลนั้นอยู่ร่วมกันได้อย่างผาสุกเช่นเดียวกันนะพระโพธิสัตว์ในเมื่อ ตนเองเนี่ยรักษาศีลก็จึงให้บุคคลรอบข้างทั้งหมดเนี่ยต่างรักษาศีลด้วยเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นพระโพธิสัตว์ก็เลยคิดว่า ในเมื่อบริวารของเราเนี่ยก็มีศีลเหมือนเราฉะนั้นเนี่ยแม้แต่บุคคลผู้เป็นอาคันตุกะที่จะมาพักอาศัยอยู่ เราก็จะดูแลต้อนรับบุคคลผู้ที่มีศีลด้วยเช่นเดียวกันโดยเฉพาะที่หลับที่นอน นะสังเกตนะบางทีเวลาเราไปพักถ้าตามโรงแรมเนี่ยมันสะอาดอยู่แล้วเนาะแต่ตามบ้านคนเนี่ยอาจจะไม่แน่นะ มากุฏิพระก็สะอาดในระดับหนึ่งนะ บางวัดนะ <laughs> บางวัดก็ไม่สะอาดเข้าไปคือโอ้โหอยากย้ายนี่คือเต็มไปหมด ไม่ได้มีการดูแลเพราะฉะนั้นในที่นี้เนี่ยพระโพธิสัตว์เนื่องจากนะเป็นผู้มีข้อประพฤติปฏิบัติที่ดีงามก็เลยคิดว่าบุคคลผู้ที่จะมาพักที่บ้านของตนเนี่ยตนเองเนี่ยจะเตรียมที่นอนเอาไว้ให้อย่างดีเลย นะจะไม่เป็นแบบเตียงใหม่เลยนะไม่ให้มีบุคคลอื่นเนี่ยได้มานอนเตียงนี้ แล้วเตียงนี้เนี่ยจะต้อนรับสำหรับผู้ที่มีศีลเท่านั้นด้วย ก็จึงได้เตรียมที่นอน นะเอาไว้ให้สำหรับอาคันตุกะผู้ที่มีศีลเท่านั้นแล้วก็ตั้งใจเอาไว้อย่างนั้น โยมเคยมีไหม เคยตั้งใจไหมว่านะอาหารนี้เราจะให้กับ ญาติผู้ที่มีศีล ก็คือไม่ต้องขนาดนั้นนะ ก็คือใครที่มามีความเดือดร้อนด้วยน้ำด้วยอาหารเนี่ยเราปรารภถึงความลำบากของเขา นะไม่งั้น ปัจจุบันอาจจะยากในการจะทำความดีถ้าเกิดเรามีข้อกำหนดที่มันยากอย่างนั้นนะเพราะฉะนั้นก็เป็นไปตามเหตุนะแต่ในสมัยก่อนเนี่ย พระโพธิสัตว์เนี่ยพร้อมกับบริวารมีศีลก็เลยมีความคิดว่า ท่านเนี่ยจะปฏิบัติบุคคลผู้ที่มีศีลที่มายังเรือนของตน เรื่องมันไม่จบที่แค่นั้น ซึ่งในขณะนั้นเนี่ยมีธิดาสองนางก็คือชื่อนี้แหละ หัวข้อเนี่ยชื่อสิริกับกาลกรณี ธิดาสองนางเนี่ยเป็นธิดาของเทวดานะเป็นเทวดาด้วยธิดาเนี่ยเป็นเทวดาคนหนึ่งเป็นธิดาของท้าววิรูปักษ์มหาราชชื่อว่ากาลกรณี ส่วนธิดาอีกท่านหนึ่งองค์หนึ่งเนี่ยเป็นธิดาของท้าวทัตตรัฐมหาราชชื่อว่าสิริ คนหนึ่งเป็น คนที่ได้ชื่อตามลักษณะก็คือ อัปมงคลนะชั่วนะเอาไปง่ายๆว่าชั่วก็ได้นะหญิงชั่วแล้วก็อีกคนหนึ่งหญิงงดงามสิรินะ เพราะฉะนั้นเทพธิดาสองนางนี้เนี่ย ต่างก็เป็นเทพอยู่ในชั้น จตุมหาราชิกา ทั้งสองนางนี้ถือของหอมและดอกไม้จำนวนมากพากันยังมาทางท่าน้ำสระอโนดาตด้วยที่คิดว่าเราเนี่ยจะเล่นน้ำในสระอโนดาต ก็ในสระอโนดาตนั้นมีท่าน้ำหลายท่าด้วยกันท่าที่จะลงน้ำเนี่ยซึ่งเขาจะแบ่ง แล้วแต่บุคคลด้วยนะ ซึ่งในจำนวนท่านั้นเหล่านั้นเนี่ย ท่าน้ำท่าหนึ่งจะเอาไว้รองรับสำหรับพระพุทธเจ้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เอาไว้ให้พระพุทธเจ้าเนี่ยได้ลงสงสนาน ส่วนอีกท่าหนึ่งเป็นท่าที่เอาไว้สำหรับรองรับพระปัจเจกพุทธเจ้าทั้งหลายเพราะฉะนั้นก็จะมีรองรับพระปัจเจกพุทธเจ้าบ้างภิกษุทั้งหลายบ้างดาบสทั้งหลายบ้างเทพบุตรทั้งหลายบ้างไล่ไปตามลำดับนะของ คุณธรรมเนี่ยก็ไล่ไปตามลำดับ จนมาถึงเทพธิดาสองนางนี้ นะจะลงสนามแล้วไม่รู้ว่าวันก่อนทำไมถึงจะเพิ่งมีเรื่องนะ ทำไมเพิ่งมีเรื่องตอนนี้เมื่อก่อนแกไม่อาบน้ำหรือไงก็ไม่รู้นะ <laughs> แต่ว่ามีเรื่องแล้ว ก็คือในเทพธิดาสองนางนี้เนี่ย ทะเลาะกัน ด้วยว่าอะไรทะเลาะด้วยว่า เราเนี่ยจะอาบก่อนเราจะอาบก่อนเหมือนกับว่าถ้าใครได้อาบก่อนเนี่ยคนนั้นเนี่ยแสดงว่ามียศมีตำแหน่ง มีคุณธรรมที่ดีกว่าสองนางนี้ก็เลยคิดว่าตนเองเนี่ยต่างคนต่างมี ความคู่ควรมีอำนาจมากกว่ามีคุณธรรมที่ดีกว่าก็เลยคิดว่าฉันนี่แหละจะอาบก่อนฉันนี่แหละจะอาบก่อน ก็ตกลงกันไม่ได้จึงเกิดการทะเลาะกัน เรื่องนี้ก็รู้ไปจนถึง บุคคลอื่นเทวดาท่านอื่นท้าวมหาราชทั้งหลายเนี่ย นะก็รู้เรื่องของเทพธิดาสองนางนี้นางเทพธิดาสองนางนี้ก็จึงได้ไปหาเทพผู้ใหญ่ นะเพื่อให้ตกลงนะ ว่า ระหว่างนาง สิริกับนางกาลกรณีเนี่ยบุคคลใดควรที่จะ ลงน้ำก่อน บุคคลผู้เป็นบิดาเนี่ย ก็ตกลงไม่ได้นะ คือไม่ตัดสินไม่ได้ไม่รู้จะเอาไปเป็นเครื่องตัดสินเพราะต่างคนก็ต่างเป็นลูก นะ ก็ตัดสินไม่ได้ก็เลยโยนไปให้ท้าวมหาราชทั้งสี่ ท้าวมหาราชสี่ก็ตัดสินไม่ได้ก็เลยให้ไปปรึกษาท้าวสักกะเทวราช ท้าวสักกะเทวราชก็ตัดสินไม่ได้เหมือนกันสติปัญญายังไม่เพียงพอที่จะ ฟันธงได้ว่าใครควรที่จะลงน้ำก่อนดูสิแม้เรื่องลงน้ำก็เป็นปัญหานะ ของโยมมีไหมใครแย่งกันเข้าห้องน้ำก่อนมีไหม <laughs> เนี่ยต้องให้โยมจะลุงใจก่อนละมั้ง ได้ชื่อว่าเป็นผู้อาวุโสสุดนะ ฉันจะเข้าก่อน ออกไป ไม่แล้วนะ ก็เรียกว่าก็ให้ตามความเหมาะสมนะ กับเหตุการณ์นั้นไม่ไหวแล้วมันจะไหลอยู่แล้วนะก็ต้องให้คนนั้นเข้าก่อนนะ แต่ของพระภิกษุไม่นะไม่ต้องต่อลำดับพรรษานะ ใครไปรอก่อนก็ได้เข้าก่อน ไม่ต้องไปรอเข้าแถวตามลำดับพรรษาโอ้มีพรรษามากเข้าก่อนก็ไม่ นะก็เอาตามความบุคคลที่รอก่อน แต่ถ้าเกิดเราอนุเคราะห์เราก็อาจจะให้พระผู้ที่มีพรรษาได้เข้าก่อน เพราะฉะนั้น เรื่องไปถึงท้าวสักกะท้าวสักกะก็ตกลงปรงใจไม่ได้ถามว่าในขณะนั้นล่ะใคร คู่ควรต่อการตัดสิน ไม่พ้นใคร พระโพธิสัตว์แน่นอนนะในเรื่องนี้เนี่ยนะ ท่านเป็นผู้ที่มีปัญญามีเครื่องพิจารณาเพราะว่าทำไมท้าวสักกะจึงจะให้ สองนางนี้ไปหาพระโพธิสัตว์ก็เพราะว่าพระโพธิสัตว์ตั้งเป้าเอาไว้ว่า ใครก็ตามที่มีศีลจะได้สามารถนอนที่นอนนี้ได้ เพราะฉะนั้นก็ให้นางสองนางนี้แหละไปทดสอบตนเอง ว่าใครจะเป็นผู้ที่ได้นอนเตียง ของ เตียงรับรองอาคันตุกะของพระโพธิสัตว์แสดงว่าบุคคลนั้นแหละ ที่ได้นอนจะได้ลงอาบน้ำในสระอโนดาตก่อนนี่ท้าวสักกะก็ฉลาดเหมือนกันนะ รู้ถึงเหตุที่ควรจะตัดสินก็จึงส่งสองนางนี้เนี่ยให้ไปหาพระโพธิสัตว์ นางแรกไปก่อนเลยชื่อนางกาลกณี นางก็แต่งองค์ทรงเครื่องประดับตกแต่ง นะ ด้วย เครื่องลูบไล้อันเป็นสีเขียวนุ่งผ้าสีเขียวประดับด้วยแก้วมณีสีเขียว เป็นนางเขียวเลยนะ ก็ได้เปล่งรัศมีแล้วก็ลอยไปอยู่ในอากาศที่ไม่ไกลจากที่นอนนั้น อยู่ใกล้ประตูเป็นที่เฝ้าปฏิบัติแห่งปราสาทของทั้งเศรษฐีในระหว่างมัชฌิมยามนั้นนั่นเอง พระโพธิสัตว์เนี่ยแลดูนะได้เห็นนางนั้น นางไม่ได้เป็นที่รักไม่ได้เป็นที่พอใจของพระโพธิสัตว์ในขณะนั้นทันทีเลย เห็นก็รู้สึกเลยนะว่านางเนี่ยน่าจะเป็นคนไม่ดี มันมีรัศมีเปล่งนะคิดเอานะ เราเคยมีไหมความรู้สึก ว่าคนนี้เนี่ยพอพูดออกมาแล้วกิริยาท่าทางแล้วมันดูไม่น่าคบไม่น่าไว้วางใจนะ เป็นไปได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยนางกาลกินี นะจึงได้ พระโพธิสัตว์จึงได้กล่าวกับนางกาลกินีว่าใครหนอผู้มีผิวดำ และเขาก็ไม่เป็นที่น่ารักและไม่น่าทัศนาเรา จะรู้จักเจ้าได้อย่างไรเจ้าเป็นใครเป็นธิดาของใครนะก็ถาม เพราะฉะนั้นนางกาลกินีจึงได้กล่าวว่าดิฉันเป็นธิดาของท้าววิรูปักษ์มหาราช เป็นผู้โหดเหี้ยม สัมพรรณนาคุณของตนเองเลยนะ บิดาเนี่ยเป็นผู้โหดเหี้ยมตนเองก็เป็นผู้ที่โหดเหี้ยมด้วยดิฉันมีผิวดำไร้ซึ่งปัญญา ใครจะกล้าบอกว่าตัวเองโง่ด้วยนะ <laughs> ไร้ซึ่งปัญญานะ เทพทั้งหลายรู้จักดิฉันดีว่าชื่อกาลกณี ท่านเป็นผู้ที่ดิฉันได้ขอโอกาสแล้วขอจงให้ดิฉันได้พักอยู่ในสำนักของท่านเถิด นี่แหละจุดประสงค์ที่จะมาก็เพื่อ ไม่ใช่เพื่อก็เพื่อที่จะได้พักนะ อยู่ในบ้านของพระโพธิสัตว์และก็ได้นอนเตียงนั่นแหละนะแล้วก็ได้บอกสรรพคุณว่าดิฉันนะเป็นผู้มักโกรธไม่มีปัญญาเลยคนในครอบครัวพ่อ บิดาของฉันโกรธอย่างไรฉันก็โกรธอย่างนั้นเหมือนกันใครๆก็รู้จักฉันดีว่าฉันเป็นคนขี้โกรธ พระโพธิสัตว์ได้ยินแล้วนะ ก็จึง กล่าวเป็นคาถาว่า เจ้าปลงใจในชายผู้ที่ปกติอย่างไรคือยินดีชอบใจบุรุษประเภทไหนมีความประพฤติอย่างไรแม่กาลีเจ้าถูกฉันถามแล้วจงบอกฉันฉันจะพึงรู้จักเจ้าได้อย่างไรเนี่ยเพื่อจะให้รู้จัก ท่านได้มากขึ้นขอท่านจงบอกรายละเอียดอีกนิดหน่อยนะ เรารู้ละตอนนี้เจ้าชั่วไอ้เจ้าไม่ใช่ชั่ว เจ้าเป็นคนขี้โกรธ เจ้าไร้ปัญญาแต่เจ้าชอบผู้ชายประเภทไหนนี่นะ นางกาลีจึงกล่าวว่า ชายใดลบหลู่คุณท่าน ตีตนเสมอแข่งดีมีความริษยาเขาตนีและโอ้อวด ชายใดได้ทรัพย์มาแล้วย่อมทำทรัพย์นั้นให้พินาศไปชายนั้นแหละเป็นที่รักของดิฉันค่ะ <laughs> ก็บอกว่าดิฉันชอบชายชั่วนั่นเองนะ ประมาณนี้สรุปว่าดิฉันชอบชายชั่วชั่วอย่างไรยิ่งชั่วยิ่งดีนะมีชั่วอย่างไรล่ะอันนี้เป็นเครื่องให้เรารู้ได้ว่าอย่างนี้แหละได้ชื่อว่า เป็นความชั่วนะก็คือ ผู้ชายที่มีความลบหลู่คุณท่านคือบุคคลใด นะ มีความปรารถนาดี นะ มีการให้ประโยชน์กับตนแต่ตนเนี่ยไปลบหลู่เขา นะมีตีตนเสมอว่าอย่างเช่นอ๋อคุณเป็นอาจารย์ผมก็เป็นอาจารย์คุณรวยผมก็รวยเหมือนกัน นี่ไปตีตนเสมอแต่แทนที่จะมีความอ่อนน้อมถ่อมตนนะ แต่ก็ตีตนเสมอมีการแข่งดีตนเองอยากจะดีกว่าบุคคลอื่นเสมอเนี่ยจิตมันเป็นอกุศลมีความริษยาไม่อยากเห็นเขาประสบความสำเร็จ มีความตนีในทรัพย์ของตนมีความโอ้อวดในสิ่งที่ตนเองไม่มี หรือมีแล้วก็โอ้อวดนะอวดสรรพคุณทั้งหลาย แล้วก็ ผลาญทรัพย์ของตนเองไม่รู้จักประโยชน์ นี่แหละเป็นบุคคลที่นางกาลกินีเนี่ยชอบใจ ทีนี้พระโพธิสัตว์จะ ยกที่นอนให้ไหมเนี่ยพูดมาขนาดนี้แล้ว นางยังไม่พอเท่านั้นยังพรรณนาสรรพคุณของตนอีกว่าคนมักโกรธมักผูกโกรธพูดส่อเสียดทำลายความสามัคคี มีวาจาเป็นเสี้ยนหนาม พูดจาหยาบคายเขาเป็นที่รักใคร่ของดิฉันมากกว่านั้นอีกนี่บอกนั้นถ้า ผู้ชายนั้นน่ะ มีคุณสมบัติพิเศษก็คือเป็นผู้มักโกรธไม่เท่านั้นยังผูกโกรธอีกอาฆาตพยาบาทปองร้ายชอบพูดส่อเสียดอุ้ยแหมดิฉันชอบนะพูดมาแล้วมันสะใจอย่างนี้นะ แล้วก็ชอบทำลายความสามัคคีของบุคคลอื่น ไปสร้างความแตกแยก พูดจาอะไรให้มันเป็นเสี้ยนหนามให้มันทิ่มแทงเจ็บใจบุคคลอื่นพูดจาหยาบคายนี่แหละดิฉันรักมากเป็นพิเศษเลยนี่นะ ไม่เพียงเท่านั้นชายผู้นั้นเนี่ย ยิ่งถ้าไม่เข้าใจประโยชน์ของตนว่าควรทำในวันนี้หรือวันพรุ่งนี้ ถูกตักเตือนอยู่ก็โกรธอีกดูหมิ่นความดีของบุคคลอื่นดิฉันก็รักเช่นเดียวกัน โอ้โห นะ เป็นยังไงล่ะถ้าเกิด โยมมีลูกสาว <laughs> นะลูกสาวเกิดมาบอกแม่แม่แม่ นี่แฟนหนู โอ้โหขี้โกรธมากเลยนะ ไม่รู้จักประโยชน์นอนตื่นมาตอนเที่ยงอย่างนี้นะ แม่ดีใจไหมโยม ไม่นะโอ้นะเพราะฉะนั้นแต่เนี่ยบิดาเนื่องจากบิดาของนางกาลกิณีก็มีอุปนิสัยอย่างนี้นี่แหละนะก็จึงไม่ได้ต่อว่า บุตรสาวของตนธิดาของตน ยังไม่เท่านั้นนางกล่าวอีกว่าชายผู้ที่ถูกความคะนองลบเล้า คือถูกกามคุณ ลบเล้ากามตัณหาลบเล้านะภาคจากมิตรทั้งหมดเป็นที่รักของดิฉันด้วยเช่นเดียวกันดิฉันไม่มีความทุกข์ร้อนใดๆในบุคคลผู้เป็นเช่นนี้ ไม่ได้เดือดเนื้อร้อนใจเลยในขณะที่ตนเองมีสามีชั่ว มีแฟนชั่วแล้วกันนะ เพราะดิฉันก็ชั่วอยู่ชั่วกับชั่วอยู่ด้วยกันได้นี่อย่างนี้ประมาณนี้นะเพราะฉะนั้น ในเมื่อนางกล่าวพรรณนา เนี่ยลักษณะของตน แล้วก็ชายที่ตนเองรักแล้วพระมหาสัตว์จึงตำหนินางนั้นทันทีเลยว่านางกาลีนะเจ้าจงออกไปจากที่นี้ เรื่องนั้นหามีในพวกเราไม่นะเจ้าจงไปชนบท เจ้าจงไปชนบทนิคมและราชธานีอื่นเถิดเจ้ามาทางไหนไปทางนั้น นะอย่าอยู่ในที่นี้ที่นี้เนี่ยอันนี้อาตมาเสริมนะที่นี้เนี่ยไม่ต้อนรับเจ้าเจ้านางกาลกณีนี่นางกาลี เพราะฉะนั้นนางเมื่อถูกพระมหาสัตว์ขับไล่ดังนั้นแล้วก็ไม่สามารถที่จะอยู่ในที่นั้นได้ นะ ในลำดับนั้นเนี่ย ก็เหลืออีกหนึ่งนางที่จะมาพิสูจน์คุณธรรมของตนก็คือใคร นางสิริ นะเพราะชื่อบ่งบอกอยู่แล้วนะ นางมงคลนาง ผู้มีคุณธรรมนะนางผู้ประเสริฐนางสิริ เพราะฉะนั้นนางสิริเนี่ย จึงมายัง ก็ได้ ตกแต่งด้วยทองคำนางเนี่ยมีผิวเหมือนทองคำ นะตกแต่งด้วยทองคำทั้งหลายเปล่งรัศมีสีเหลืองที่ประตู นะยืนเช้าชิดคือสำรวมนะ ไม่ได้ยืนกลางขาเอเทนะยืนเท้าชิดสำรวมแบบผู้หญิงผู้มีคุณธรรมนะมีสมบัติผู้ดีนะยืนเท้าชิด กันบนแผ่นดินที่เสมอกันไม่ยืนพักเท้าไปมา ได้ยืนโดยเคารพอยู่พระมหาสัตว์ครั้นเห็นนางแล้วได้กล่าวว่าใครหนอผู้มีผิวพรรณเป็นทิพย์ยืนเรียบร้อยอยู่ที่พื้นดินฉันจะรู้จักเจ้าได้อย่างไรเจ้าเป็นใครเจ้าเป็นธิดาของใคร นางสิรินั้นจึงได้กล่าวกับพระโพธิสัตว์ว่าดิฉันเป็นธิดาของท้าวทัตตรัฐมหาราชผู้มีสิริ ผู้ประเสริฐนั่นเองนะดิฉันชื่อสิริลักษมี เทพทั้งหลายรู้จักดิฉันว่าเป็นผู้ที่มีปัญญากว้างขวาง มีปัญญามากนะท่านเป็นผู้ที่ดิฉันขอโอกาสแล้วขอจงให้ดิฉันพักอยู่ในสำนักของท่านเถิดก็มาจุดประสงค์เพื่อที่จะได้พักนะอยู่ในบ้านของพระโพธิสัตว์พระโพธิสัตว์จึงกล่าว คาถาเพิ่มเติมว่าเจ้าปรงใจในชายผู้ที่มีปกติอย่างไรมีความประพฤติอย่างไรลักษมีเทพธิดาเจ้าเป็นผู้ที่เราถามแล้วจงบอกเราโดยที่เราควรรู้จักเจ้า เพราะฉะนั้น นางสิริเทพสิริจึงกล่าวว่าชายใดครอบงำความหนาวมีความร้อนลมแดดเหลือบและสัตว์เลื้อยคลานทั้งความหิวและความละหายได้ชายใดประกอบการงานทุกอย่างเนืองๆตลอดทั้งวันและทั้งคืน ไม่ยังประโยชน์ที่มาถึงตามกาลนั้นให้เสื่อมไปด้วย ชายนั้นเป็นที่ชอบใจของดิฉันและดิฉันก็ปรงใจในชายนั้น เนี่ยเพราะฉะนั้น บุคคลที่ตนเองชอบเนี่ยก็ เป็นเช่นกับอุปนิสัยของตนนั่นแหละนะเพราะฉะนั้นมันก็เป็นเครื่องพิสูจน์ได้ว่านางสิริเนี่ยก็เป็นคนดีจึงชอบคนที่ดี ดียังไงล่ะก็คือ ผู้ชายเนี่ย มีความอดทน นะไม่ได้ว่า แดดร้อนก็ เกิดโทสะ นะขี้เกียจแดดร้อนก็อู้ร้อนก็อู้หนาวก็ไม่เอา อะไรนะเหนื่อยก็ไม่เอาร้อนก็ไม่เอานั้นจะนอนอย่างเดียวไม่ใช่แต่ต้องเป็นบุรุษที่มีความมีขันตินะทนต่อความหิวความร้อนได้แล้วก็รู้จักด้วยว่าเวลาไหนควรประกอบการงานประเภทไหนไม่ให้เสียประโยชน์ไปอย่างเช่นโยมตอนนี้อยู่ในฐานะของผู้ฟังธรรม นะก็ต้องตั้งใจฟังธรรม นะแล้วก็ฟังธรรมโดยเคารพพิจารณาไปตามลำดับสิ่งไหนที่ควรประพฤติปฏิบัติก็กำหนดจดจำเอาไว้สิ่งไหนที่สงสัยก็พึงถามอย่างนี้เป็นต้นเนี่ยเขาเรียกว่า อยู่ในบทบาทของตน นะตามกาลเวลาที่เหมาะสมการไหนควรฟังธรรมการไหนควรที่จะถวายทาน ก็ไม่ให้ประโยชน์นั้นเสียไปนี่แหละนางสิริชอบใจบุคคล ที่ดีอย่างนั้น และยังกล่าวเพิ่มอีกว่าชายใดที่ไม่โกรธมีมิตรรู้จักการเสียสละรักษาศีลไม่โอ้อวดเป็นคนซื่อตรง เป็นผู้ที่สงเคราะห์ผู้อื่นมีวาจาอันอ่อนหวานมีคำพูดที่ไพเราะแม้จะเป็นใหญ่ก็มีความประพฤติถ่อมตนดิฉันจะเป็นผู้ไพบูลย์ในเพราะบุรุษนั้นดุจคลื่นทะเลปรากฏไม่ขาดสายแก่ผู้ที่มองผิวทะเลฉะนั้น นางก็เพิ่มเติมอีกนะว่าบุรุษใดก็ตามที่มีคุณธรรมก็คือไม่โกรธนะมีขันติมีมิตร แล้วก็มี การเสียสละรักษาศีลเป็นคนที่ซื่อตรงนะ คือความดีทั้งหลายพูดจาก็อ่อนหวานไพเราะด้วยนี่แหละดิฉันชอบอ่อนน้อมถ่อมตนอีกอย่างหนึ่งผู้ใดให้สังคหธรรม ให้เป็นไปอยู่ในบุคคลทั้งที่เป็นมิตรและทั้งที่เป็นศัตรูทั้งที่เป็นผู้ประเสริฐที่สุดทั้งที่เสมอกันทั้งที่ต่ำทราม ประพฤติประโยชน์หรือสิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์ทั้งในที่ลับทั้งในที่แจ้ง ไม่กล่าวคำหยาบในการไหนๆผู้นั้นตายแล้วและแม้ผู้นั้นจะตายแล้วและยังมีชีวิตอยู่ดิฉันก็คบ นะเพราะฉะนั้น บุรุษนะที่มีความประเสริฐก็คือมีสังคหธรรมสังคหวัตถุนะก็คือ ทานหวานให้ประโยชน์เสมอนะก็คือการให้ทานหวานก็คือพูดจาอ่อนหวาน ประโยชน์ก็คือ ประพฤติในสิ่งที่เป็นประโยชน์แล้วก็สมานตามีตนเสมอ นะ มีความเป็นเสมอต้นเสมอปลายนะร่วมทุกข์ร่วมสุขอย่างนี้เป็นต้นในบุคคลทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นมิตรหรือ เป็น พาลทั้งหลายนะก็เสมอกันทั้งหมดเนี่ยบุรุษอย่างเงี้ยดิฉันชอบนะ ส่วนผู้ใดได้อย่างใดอย่างหนึ่งบรรดาความดีเหล่านี้แล้วผู้เป็นผู้มีปัญญาน้อยมัวเมาในสิริอันเป็นที่น่าใคร่ดิฉันต้องเว้นจากผู้นั้น ผู้ที่มีรูปลักษณะอันร้อนประพฤติไม่สม่ำเสมอเหมือนคนเว้นหลุมคูถฉะนั้น คนสร้างโชคด้วยตนเองสร้างเคราะห์ด้วยตนเอง ผู้อื่นจะสร้างโชคหรือเคราะห์ให้ผู้อื่นนั้นไม่ได้เลยสรุปสุดท้ายด้วย นะธรรมะอีกต่างหากนะ ซึ่งนางก็ได้กล่าวเอาไว้นะว่าถึงแม้ว่าบางบุคคลเนี่ยจะมีคุณธรรมแล้วแต่มัวเมาในคุณธรรมของตนก็มีนะหลง ว่าตนเองเนี่ยมีศีลแล้วก็เอาศีลของตนเองทำไมไปข่มบุคคลอื่นเอาความดีบางอย่างที่ตนเองมีบ้างอยู่เอาปัญญาไปโอ้อวดไปข่มบุคคลอื่นอย่างนี้ไม่ดีดิฉันก็ไม่ชอบบุคคลอย่างนี้เช่นเดียวกันคือเมาในสิริของตน เนี่ยเพราะฉะนั้นนะถ้าบุคคลประมาทแม้ คุณธรรมเนี่ยก็ยังเป็นอารมณ์ให้กับกิเลสได้เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นนางจึงสรุปว่าบุคคลใดนะจะโชคดีหรือจะโชคร้ายก็ด้วยเพราะการกระทำของตนเองเท่านั้น จะประสบสุขหรือทุกข์ก็ด้วยตนเองนั่นแหละเป็นผู้กระทำแน่นอนทีเดียวนะพระโพธิสัตว์ได้ฟัง นางนี้เนี่ยกล่าวอย่างนี้แล้ว จึงได้กล่าวกับนางว่าแท่นเตียงนอนนี้เหมาะสมสำหรับเธอและที่นั่งก็เหมาะสมสำหรับเธอทีเดียวเพราะฉะนั้นขอเชิญนะนั่งบนที่นั่งและที่นอนบนแท่นนี้เถิด นางอยู่ณที่นั้นแล้วรุ่งเช้าก็ออกไปที่เทวโลกชั้นจตุมหาราชิกาได้อาบน้ำที่สระอโนดาตก่อนนาง กาลกินีนี่เป็นข้อสรุปได้ทันทีนะ ที่นอนแม้แห่งนั้น จึงเกิดมีชื่อว่าสิริสยนะ เพราะว่านางสิริเทพธิดาได้นอนก่อนคนอื่น นี้คือวงประวัติของสิริสยนะคือที่นอนอันเป็นมิ่งขวัญ ด้วยเหตุนี้เขาจึงเรียกกันว่าสิริสยนะมาจนตราบเท่าทุกวันนี้พระศาสดาครั้นทรงนำพระธรรมเทศนานี้มาแล้ว ก็ทรงประชุมชาดกว่าเทพสิริ ธิดาในครั้งนั้นได้แก่นางอุบลวรรณาในบัดนี้ส่วนสุจิปริวาละเศรษฐีคือเราตถาคตชนี้แล นะเพราะฉะนั้น ธรรมะในวันนี้ในหัวข้อที่ชื่อว่าสิริกับกาลกรณี นะก็ขอยุติลงแต่เพียงเท่านี้ก็คงจะเป็นประโยชน์ให้เราได้เทียบเคียงเห็นถึง ความดีและความชั่วนั่นแหละมันปรากฏอยู่ในเรื่องนี้แล้วนะว่าบุคคลผู้ชั่ว ก็ไม่เป็นที่รักของบุคคลที่ดี นะเพราะฉะนั้นถ้าเราต้องการมิตรคือกัลยาณมิตร นะเป็นบริวารแล้วก็ขอให้เรานั่นแหละประพฤติอยู่ในทานศีลและภาวนาตามสมควรนะ เพราะฉะนั้นธรรมะในวันนี้ก็ขอยุติลงแต่เพียงเท่านี้ ต้องขออนุโมทนาในกุศลเจตนาที่เรากระทำเอาไว้แล้วเป็นอย่างดีและขออุทิศบุญเหล่านั้นให้กับสรรพสัตว์ทั้งหลายขอท่านทั้งหลายจงเป็นผู้มีความสุขมีความเจริญสามารถกระทำตนให้ข้ามห้วงน้ำคือวัฏฏะทุกข์ และไปถึงฝั่งเก่าคือพระนิพพานได้โดยทั่วกันทุกท่านทุกคนเทอญขอเจริญพร ต่อไปญาติโยมได้ตั้งใจอุทิศบุญให้กับสรรพสัตว์ทั้งหลายอิทังเม ญาตินังโหตุ สุขิตาโหนตุ ญาตโย ขอบุญนี้ จงสำเร็จ แก่ญาติทั้งหลาย ของข้าพเจ้า ขอให้ญาติทั้งหลาย ของข้าพเจ้า จงมีความสุขเถิด ภวตุสัพพมังคลังขอสัพพมงคลจงมีแก่ท่านรักขันตุสัพพเทวตาขอเราเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่านสัพพพุทธานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้าทั้งปวงสัพพธัมมานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระธรรมทั้งปวงสัพพสังฆานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์ทั้งปวงสาธาโสถีภวันตุเต ขอความสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกเมื่อเทอญ สาธุสาธุสาธุ